ครับท่านผู้ชมครับเป็นช่วงที่สองของคลายทุกข์ประชาชนวันนี้นะครับ เชิญท่านโทรศัพท์เข้ามาสอบถามปัญหาข้อกฎหมายหรือจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็เรียนเชิญนะครับ แต่ระหว่างที่ยังไม่ไม่มีโทรศัพท์มานี่ก็ขออนุญาต เอาปรับทุกข์ของชาวนาหน่อย แต่ก่อนพอเป็นสสเนี่ยจะร้องทุกข์แทนชาวนาพูดถึงเรื่องต่างๆเนี่ยเพราะไปสอบถามไปดูมาจากเขา นะครับไปหาศึกษาความรู้จากชาวนาบ้างจาก พวกพ่อค้าลงสงลงสีต่างๆ แต่ตอนนี้ในช่วงนี้เนี่ย สองสามปีมานี้ ทำนาเอง คำมาทำเองไม่ใช่ผมไปไถเองนะครับเอาเงินจ้าง ให้พี่น้องมาช่วยไถช่วยคลาดไปจ้างรถเข้ามาเสร็จแล้วจ้างเขาหว่าน ตอนแรกดำก็ต้องจ้างเขาไปหว่านไปเพาะกล้าแล้วจ้างเขาถอนจ้างเขามาปักดำ โดยขณะนี้ชาวบ้านนิยมปลูกโดยวิธีหว่าน ถึงเวลาก็จ้างรถมาเกี่ยวสีง่าย ตอนนี้ถึงรู้ความทุกข์ยากของชาวนาเนี่ยมันโอ้โหท่านผู้ชมครับทำเองถึงจะรู้ค่าจ้างค่าใช้จ่ายเยอะแยะ จะต้องระวังโรคพืชอีกมาฉีดยาอีกต้องใส่ ปุ๋ย นะครับ แล้วจะต้องมาจ้างรถเกี่ยวอีกต้องหาเพื่อนบ้านจ้างเข้ามาบรรทุกขนขึ้นยุ่งอีกอะไรอีก ไม่ใช่ง่ายเลยลำบากอย่างยิ่งเลยแต่ทีนี้ดูคุณ วิเชียรพวงลำเจียกเนี่ยเป็นนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยท่านให้สัมภาษณ์มติชน ท่านก็ปรับทุกอย่างนี้แหละ ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะให้ขอให้รัฐบาลพักหนี้สามปี เหมือนกับสมัยท่านทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์เป็น ก็ใช้วิธีสามปีพักหนี้ หมายความว่าเป็นหนี้ธกสอยู่เนี่ยดอกเบี้ยไม่ต้องเสียให้รัฐบาลช่วยเสียดอกเบี้ยแทน สามปีนะครับไอ้นี่ก็ก็เป็นข้อเสนอที่ข้อเรียกร้องแล้วก็บ่นว่าไอ้ที่บอกรัฐบาลบอกข้าวเนี่ยราคาจากเกวียนละ แปดพัน ถึง หมื่นหนึ่ง นี่ แปดพันห้าร้อย ถึง หมื่นหนึ่ง ขายไม่ได้ ขายได้เพียง หกพันเจ็ดร้อย เจ็ดไม่เกิน เจ็ดพัน นี่เขาบอก หกพันเจ็ดร้อย อันนี้ก็เป็นที่ทำให้ชาวนาอยู่ไม่ได้ก็เรียกร้องรัฐบาลเป็นปกติธรรมดา ครับมีสายจากกทมคุณชัยเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
ครับผมเออก็ขออนุญาตปรึกษาความนิดนึงครับ
เชิญครับ
ครับเอ่อพอดี คุณแม่คุณแม่เขาเอ่อไปเข้าสหกรณ์ ที่ต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
ครับผมพอดีได้ได้ส่งเงินไปประมาณแสนกว่าบาท
อืม
ครับผมแต่สุดท้ายนี่สหกรณ์ภายในก็มีปัญหา ครับผมก็คือโกงกันนะฮะแล้วคุณแม่ก็ไม่ไม่ไม่สามารถจะไปเอาเงินกลับคืนมาได้
ครับ
ครับผมแต่ว่าทีนี้ ทีนี้คุณแม่ผมเนี่ยได้เสียแล้วเสียไปประมาณเกือบปีหนึ่งแล้ว
อืม
ครับผมทีนี้ได้ข้อมูลจากทางทางพรรคพวกกัน
ครับ
หรือว่าทางกลุ่มสมาชิกบอกว่าสามารถจะไปรับเงินคืนได้แต่ว่าเขาให้ประมาณ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณนี้นะฮะ
อ๋อครับ
ก็คือจะจะเอากลับคืนมาได้ประมาณหมื่นสองถึงหมื่นห้าประมาณนี้
ครับผม
อันนี้คำถามผมคือว่าเห็นทางเพื่อนสมาชิกบอกว่าต้องแต่งตั้งทนายไป ไปศาล ต้องแต่งตั้งทนายไปศาลทีนี้ว่าถ้าเผื่อเราสามารถดำเนินการเองได้ไหมครับ
คืออยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าไอ้ที่คำว่าแต่งตั้งทนายไปศาลนี่เขาอาจจะจับความมาไม่หมดคือลักษณะเมื่อ คุณแม่ตายเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วก็ต้องตั้งผู้จัดการมรดก
ครับผม
สหกรณ์หรือธนาคารที่เขาจะให้เงินจ่ายเงินเบิกเงินถอนเงินต้องหรือจะไปโอน แบ่งจัดการมรดกต้องมีผู้จัดการมรดก
ครับผม
ตอนนี้เราต้องไปขอศาล
ต้องไปขอศาล
ขอขอศาลให้ตั้ง ถ้าหากถ้าหากเราเป็นเอง
ครับ
อย่างสมมติว่าผมนี่ผมเป็นทนายแล้วเนี่ยผมยื่นขอศาลเองต้องเอาแบบฟอร์มที่ศาลมาเขียน
ครับ
นะครับแล้วก็มีอันหนึ่งอยากจะนำอย่างนี้คุณอยู่จังหวัดอยู่กทมนี่
อยู่อยู่กรุงเทพครับ
อ้าวไปหาท่าน ใกล้สำนักงานอัยการอยู่เขตไหนไปหาท่าน
ครับ
ท่านจะแนะนำมาเลย นะครับ
ครับ
วิธีการคือว่าหนึ่งเอาใบมรณบัตรคุณแม่
ครับ
เอาทะเบียนบ้าน
ครับ
เอาทรัพย์สินของท่านมีอะไรบ้างเช่นมีที่ดินมีบ้านมี รถยนต์มีเงินฝากธนาคารมี
ครับ
บัตรของธนาคารของสหกรณ์นี่เอาไปยื่นท่าน
อ๋อครับผม
แล้วก็บอกว่านี่เราเป็นลูก
ครับ
เราเป็นลูกพ่อคนนั้นแม่คนนั้นนี่แม่นี่พ่อได้ตายแล้วแม่ตายแล้วนี่ตามมรณบัตรนี้
ครับผม
แม่กับเราแม่อยู่ทะเบียนบ้านเราอยู่ทะเบียนบ้านเลขที่เท่านี้ในทะเบียนบ้านมันจะบอกว่าลูกใคร
ครับ
เราเป็นลูก
ครับ
นะครับเพราะงั้นแม่ตายอย่างนี้เราเป็นคนที่สามารถจัดการมรดกได้ไม่เคยเป็นคนบ้าไม่เคยเป็นคนละลายเขาจะเขียนไว้
ครับผม
แล้วก็ขอให้ศาลได้พิจารณาแต่งตั้งให้เราเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกของนางนี้ จึงกราบเรียนมาเพื่อได้ควรไม่ควรและแต่จะโปรดลงชื่อ
อ๋อครับผม ครับ
เราเซ็นเองไปยื่นเอง
ก็คือเราสามารถไปยื่นไปยื่นศาลเองได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้แต่เราขั้นตอนต่างๆเราไม่รู้ไปถามรายละเอียดจาก
ได้ใช่ไหมไม่โดย
ที่ที่อัยการ บางครั้งอัยการเขามีเวลานี่ไปหาเลยให้เขาทำเรื่องให้เราเขียนให้เราทำให้เรา
ครับ ครับผม อ๋อครับผม
มันก็มีค่าธรรมเนียมอย่างนี้
ครับ
ค่าธรรมเนียม ส่งใบปิดประกาศหนังสือพิมพ์
ครับ
ค่าไปส่งปิดประกาศสถานที่
ครับ
เพื่อที่จะหาผู้คัดค้าน
ครับ
ไอ้นี้ก็คงไม่เกิน สองพัน
ไม่เกินสองพันครับผม
ไปหาอัยการนั้นบอกว่าดูรายการไฟแชนแนลเนี่ยโสภณเพชรสว่างแนะนำมา
ครับ ครับ
เหตุที่อ้างเพชรสว่างเพราะน้องชายผมเป็นรองอัยการสูงสุด
อ๋อครับผม
ตอนนี้เกษียณแล้วแต่ยังเป็นข้าราชการอาวุโสอยู่
ครับ
พวกข้าราชการอัยการทั้งหลายเขาก็รู้ผมเป็นรองประธานสภาก็เคยรู้จักคุ้นเคยกันดี
ครับผม เออขอขออนุญาตสอบถามนิดนึงแล้วจำเป็นผมต้องไปติดต่อที่อัยการกรุงเทพหรือว่าที่ต่างจังหวัดครับ
อยู่ที่คุณแม่อยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่สระบุรีครับ
ก็ไปสระบุรีก็ได้
ไปสระบุรีได้ใช่ไหมฮะอัยการที่โน่นครับ
เขาจะมีเขาจะอัยการโดยสำนักงานอัยการสูงสุดวันนั้นไปแต่งงานเจอกับท่านท่านก็บอกว่า
ครับ
ยินดีเลยพี่โสภณบอกเข้ามาเลยอัยการพร้อมช่วย
ครับผม
นะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
อ๋อครับก็ก็คือขั้นตอนแรกผมต้องไปติดต่อทางอัยการก่อนใช่ไหมครับ
อยากรู้ขั้นตอนคุณอยู่กรุงเทพไปกรุงเทพก่อน
เอาไปกรุงเทพก่อนไป
เขาจะมีแบบฟอร์มคำร้องต่อศาลนี่
ครับครับ
วิธีการคุณจะได้รู้
ครับครับ
เขียนอันแรกไม่พอมีใบปะหน้าใบหลังเขียนยังไงทำยังไง
อ๋อ
บัญชีพยานต้องยื่นยังไง
ครับผม ครับ
การยื่นร้องต่อศาลไปศาลแล้วก็ต้องไป
ครับ
เสียเงินค่าวางศาลค่าประกาศหนังสือพิมพ์ค่าไอ้ส่งไปที่ที่เกิดเหตุต่างๆไปหารือให้ดีนะครับ
ครับครับครับได้ครับครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่อย่าไปบอกทนายว่าผมบอกนะเดี๋ยวทนายบอกโอ้พี่โสภณนี่ทำให้ขาดรายได้ ก็กลายเป็นท่านบางคนทนายบางท่านก็ดีนะฮะมีบางคนโอ้โหเรียกแพง ก็ไปหลอกชาวบ้านนี่ต้องเสียค่าธรรมเนียมตามอัตราของ ค่าวางศาลถ้าสู้คดีกันที่ดินแสนหนึ่งนี่ เสียร้อยละสองนะครับ แต่ไม่ถ้าไม่เกินห้าแสนห้าห้าสิบล้านสองแสนนี่ค่าวางศาลนะ ค่าส่งหมายต่างหากไอ้ต่างหากแต่ค่าคำร้องเป็นผู้จัดการมรดกไม่ต้องเสีย เสียค่าปิดประกาศ ค่าประกาศหนังสือพิมพ์ค่าให้เจ้าหน้าที่ไปปิดประกาศที่ทรัพย์ที่ตั้งอยู่ เท่านั้นเอง แต่ทีนี้เขาก็เรียกเพื่อที่จะคนไม่รู้ก็ เนาะค่ารถค่าลาเขาก็ใช้จ่ายในเยอะผมแต่ก่อนท่านผู้ชมผมสองพัน สองพันห้า ไอ้คนไม่มีจริงๆก็เอา ฟรีออกให้ก็เคยมีนะครับแต่น้อยรายส่วนมากเขาก็พอมีเงินเสียอยู่นะครับ เออเรื่องของบ้านเมืองก็น่าเป็นห่วง นี่ก็เหตุการณ์อย่างที่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงฮะ ไประเบิดที่รอยเชื่อม บี ที เอส กับ ที่ สยามพารากอนที่แรกนึกว่าในสยามพารากอนไม่ใช่มันเป็นรอยต่อกัน เป็นระเบิดที่เหมือนลูกปิงปองเนี่ยระเบิดที่ไม่ได้ไม่ใช่ระเบิดสังหารที่ทำให้คนตายหรอก ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นี่คือสถานการณ์บ้านเมืองของเรา ถ้าเป็นก่อนมีปฏิวัติในอดีตนะครับเล่าให้ฟังเขาจะเอาระเบิดไปไว้ที่ข้าง ที่ทำการสำคัญสำคัญหรือเอาระเบิด ไปขว้างที่นู่นที่นี่ต่างๆให้เห็นว่าโอ้บ้านเมืองมันอยู่ไปได้แล้วทหารจะต้องเข้ามาปฏิวัติยึดอำนาจเพื่อแก้ไขปัญหา ไอ้นี่ก็เหตุการณ์อย่างนี้ก็แสดงว่าพวกต่อต้านเริ่มรุนแรงขึ้น อันนี้ก็เห็นใจท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านก็อยากจะแก้ปัญหาให้เร็วท่านก็วางแผนไปแล้วจะทำไอ้นู่นไอ้นี่ให้มันเสร็จภายในกำหนดเวลา เออก็ภาวนาว่าอย่าให้มันมีเหตุการณ์รุนแรงเลย ถ้าคุยกันได้ดีที่สุดอะไรที่ สามารถที่จะปรองดองกันได้อภัยกันได้ นะครับพอสมควร ทีนี้มันอยากจะกราบเรียนว่านี่ผมพูดถึงในอดีตนะฮะ ปีสี่เก้าเนี่ยผมเป็นสสอยู่ คุณพัชรีเพชรสว่างเมียผมก็แม่บ้านมาคุณแม่คุณแม่สมัครเลยสวเขาห้าคน ก็ไปคุณไปสมัครก็ได้ที่เขาบอกเป็น สภาสูงสภาต่ำผัวเมียนี่ผมนี่คู่หนึ่งแหละกับคุณพัชรีนี่ ก็ก็กราบเรียนนะครับว่า ในทางการเมืองแล้วนี่ในความเห็นผมนี่จะไปห้ามไม่ให้พ่อแม่ลูกเมียสมัคร ท่านดูต่างประเทศเขาดิจอร์จบุชพ่อเสร็จกับจอร์จบุชจูเนียร์ก็เป็นประธานาธิบดี ของฟิลิปปินส์ก็มีของทั่วโลก ปัญหาเรื่องของเรื่องนี้ทำยังไงที่สกัดกั้นให้ชาวบ้านเนี่ย อ้าวสมัครเอาเงินไหม ไม่มีเงินไม่กาให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตนายกทั้งหลายสสสวเนี่ย ตัวนี้คือความ เสียหายของวิบัติของบ้านเมือง ข้าราชการให้ย้ายเป็นไปอยากเอาสารอย่างอัยการเขามีตามระดับได้ไหมไอ้นี่ต้องเสียเงินเสียทองไม่ว่าหน่วยงานไหนมากขึ้นมากขึ้น พอเสียไปแล้วทำไมก็หนึ่งร่วมกับนักการเมืองทุจริต สอง ตัวเองก็หาทางรีดไถในตำแหน่งหน้าที่นะครับ ครับมีสายจากนครศรีธรรมราชคุณวิภาวดีเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือว่า เป็นเอ่อบัตรเครดิตนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้โดนเอ่อโดนฟ้องแล้วอะค่ะ
โอ้ครับ
แล้วก็ เอ่อ ก็ส่งมาทุกเดือนนะคะส่งมาแต่ว่ามันมีช่วงเนี้ยค่ะที่มันหาไม่ทันเลยเราไม่ได้ส่งมาประมาณหกเดือนแล้วอะค่ะ
ครับ
จะมีผลอะไรบ้างไหมคะ
คือคืออย่างนี้เมื่อเราเป็นหนี้เขาเขาไม่ให้เขาก็ต้องฟ้องก็เป็นหลักธรรมดานะครับ
ค่ะ
ปัญหาว่า เขาฟ้องแล้วนี่ไอ้ที่เขาฟ้องมานี่ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเขาฟ้องเราเป็นถูกต้องเราก็ไม่ต้องไปจ้างทนายเขาจะมีนัดไกล่เกลี่ยก่อนศาล
ก็ไกลไกลเกลี่ยแล้วค่ะ
เออนัดไกล่เกลี่ยตกลงไกล่เกลี่ยกันได้ไหม
ได้ค่ะแต่ว่าคือต้องส่งให้เดือนละหนึ่งพันบาทสองสองพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ก็แต่แต่ก็ส่งมาทุกเดือนนะคะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงตั้งแต่กรกฎาปีที่ผ่านมาแล้วไม่ได้ส่งเลยเพราะว่า
ก็ก็ดีแล้ว
มันมันตอนนี้มันตกงานนะคะ
คุณคุณอย่างนี้
แล้ว
เข้าใจแล้วหมายความว่าเราส่งมาเสร็จพอตกงานเราไม่มีให้เขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ถ้าไม่มีให้หนึ่งถ้าเราไม่ไปแจ้งเขาเขาก็จะไปบังคับคดียึดทรัพย์
อืม
ขั้นขั้นตอนนะฮะ ในความเห็นผมนี่ผมว่าคนเราพูดกันได้ แม้แต่ผีไม่เห็นตัวยังเข้าทรงมาพูดกันได้เลย เราก็ต้องเขียนจดหมายเข้าเรียนผู้จัดการดิฉันมีความจำเป็นตกงานไม่มีอะไรเลยเดือดร้อนอย่างนี้ขอระยะเวลาหนึ่งเธอก็ผ่อนมาแล้วเท่านี้เท่านี้เนาะฉันผิดนัดก็อย่าเพิ่งไปยึดบังคับคดียึดทรัพย์เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีทรัพย์สินที่ยึดก็บอกเขา
เราโทรโทรไปหาเขาได้ใช่ไหมคะ
โทรไปสู้จดหมายไปดีกว่า ทีนี้จดหมายไปแล้วอาจจะไม่กล้าไปสู้หน้าเขาก็ส่งลงทะเบียนตอบรับทางไปรษณีย์ส่งทางไปรษณีย์ตอบรับไป
อ๋อ
ค่าไปรษณีย์ตอบรับยี่สิบบาทมั้ง
ค่ะ ค่ะ
ไปรษณีย์ส่งแทนเราแล้วก็เก็บหลักฐานเอาไว้ แสดงเราไม่ได้เบี้ยวไม่ได้หนีขั้นต่อไปเขาจะยึดทรัพย์แหละ
ค่ะ
มีบ้านมีช่องมีไร่มีนามีรถเขายึดไหมล่ะ
ค่ะไม่มีมีมีแต่บ้านต้องผ่อนอยู่ค่ะ
โอ้บ้านผ่อนอยู่ก็ไม่ใช่ของคุณอย่างนี้เขาก็ยึดไม่ก็บอกตามตรงไปดิฉันเองก็ไม่ได้ เป็นหนี้ก็ต้องใช้
ขอ ขอเวลาสักปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีปัญหาไหมเพราะว่าตอนนี้ลูกเรียนอยู่ส่งลูกคนเดียวเลย
เดี๋ยว ก็ก็ ตอนนี้ก็โอดครวญไป ทรัพย์สินฉันก็ไม่มีบ้านบ้านก็ยังเช่าซื้อเขาอยู่ไม่มีเลยแล้วสามีทำงานอะไร
แยกกันอยู่ค่ะ
เอาแยกกันอยู่ช่างมันอย่าไปพูดไอ้ผู้ชายอย่างนี้แหละไม่รับผิดชอบด้วย แล้วก็
ค่ะ
สู้เวรสู้กรรมไป แล้วก็บอกลูกก็ต้องเรียนอยู่ขอเวลาผ่อนนะนะสักปีหนึ่งถ้า
ค่ะ
กำลังหางานถ้าได้งานทำก็จะผ่อนให้ ไม่ไม่นี่ไม่หนีหรอกอะไรก็ว่าไปจดหมายส่งไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทีถ้าผมเป็นผู้จัดการเออ วิภาวดีก็โอ้มันก็เนาะเขาก็ส่งมาให้ดีเขาส่งไปได้เพราะเขาไม่มีงานทำต้องส่งเลี้ยงผัวก็แยกกันไปหาเมียใหม่เราก็ต้องเลี้ยงลูกอย่างนี้เขาอาจจะมีเขาเออเอาผ่อน นะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีโชคดีครับโชคดีครับ ท่านผู้ชมว่าผมเคย พาลูกความเนี่ยอยู่ที่อำเภอนางรองเนี่ย ตอนนั้น มันมีอะไรมี เป็นหนี้เยอะ ไปหาแบงก์กรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวพักสักครู่แล้วต่อไปจะเล่าให้ฟังว่าไปพบใครยังไงแล้วมีผลเป็นยังไง นั่นเป็นประโยชน์อย่าไปอยู่เฉยๆนะครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับท่านครับ